ปลาข่อนกันเด้อค่ะ นั่นนั่นนั่นอีแม่ได้แล้ว
ไป นั่น
ได้บ่ล่ะแม่
ไปทางไหน เกิดมาทางไหน ไปทางไหน แรงไปทางไหนวะ เหี้ย ไม่เห็น
คือบ่มีแม่เห็นบ่
มันจะปลาเข็ง แรงมาทางนี้ก็จะเห็นหายเลย จะเป็นสิ่งนี้
ได้บ่แม่
เดี๋ยวจะห้อยนก
ปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง
จะห้อยนกอีก
จะห้อยนก
เด็กเป็นเข็นไหวใจ ห้อยนก
ห้อยนกจิก
ปลาเข็งจะกี่ไร
ปลาเข็งกระไหล ได้หลายเติบอยู่ค่ะแต่โตใหญ่ๆ เอ้ย ได้บักหลายนึงมีแต่โตใหญ่ๆ ปลาด โตใหญ่อยู่เด้อนี่ ได้ล่ะ ไปจังใดล่ะ คือบ่เห็นอุ้ยนี่ อุ้ยนี่ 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 อุ้ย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 
จักโต
อุ้ย
ตัวเดียว
นี่ได้แล้ว
เออหนาว เห็นเลยนี่
ได้ป่ะแม่ ปลาหยังปลา
ดู
ปลาดุก
เป็นห้อยแผลเลย มันดูอยู่นั่นนี่ก็ ดูขึ้นไหม
นั่นล่ะตรงนั้นล่ะแม่ ปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุกเด็ก ขึ้นเรื่อยเรื่อยอยู่
ยังวนไปวนมาหม่องเก่ามันก็ขึ้นมา